ร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกระแสข่าวเบนจามินเซสโก้นะครับในคืนนี้เนี่ยโอ้โหร้อนแรงกันมากเลย ตั้งนักข่าวตั้งแต่ tier ล่างๆจนไปถึง tier บนสุดเลยนะ ต่างเล่นข่าวกันมาแล้วนะครับว่าเบนจามินเซสโก้อยากย้ายมาร่วมทัพกับแมนยูนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยคือกระแสข่าวเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดว่า เอางี้ไม่ต้องไปรอฟาบริซิโอโรมาโน่แล้วนะครับ The Red Devil เรา Here we go ให้เลยเบนจามินเซสโก้เป็นหน้าเป้าของแมนยูไปแล้ว 99.99% นะครับผม ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ชูเสื้อเซ็นสัญญาอะไรกันเรียบร้อย เบนจามินเซสโก้ก็จะเป็นนักเตะแมนยู โดยสมบูรณ์แบบนะครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมชีต The Red Devil นะ ก่อนจะเข้าเรื่องกันไปคุยเนี่ย ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ชีต The Red Devil กันด้วยนะครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตลาดนี้เนี่ยก็เป็นตลาดที่แฟนผีของเรานี่คือใจฟูสุดๆเลยนะ คือตั้งแต่ Ineos มาเนี่ยก็จัดนักเตะชุดใหญ่เข้ามาเสริมทีมกันแบบ ไม่หยุดยั้งเลย ตั้งแต่ตลาดที่แล้วเสริมกองหลังกองกลางให้เรานะ แล้วก็ตลาดนี้เสริมหน้าเรามาให้ 3 ตัวนะครับ จัดไปจุกๆเลยนะครับสำหรับแมนยูนะ ที่บริหารงานโดย Ineos นะครับเซอร์จิมแรตคลิฟก็เป็นของขวัญล้ำค่านะครับ ที่ Ineos มอบให้กับแฟนบอลของเรานะ ก็คือเสริมนักเตะในซีซั่นนี้นี่คือโอเค แก้ปัญหาถูกจุดตรงจุดเลย ถูกที่คันนะครับผม คันตรงไหนก็เกาตรงนั้นนะครับ คือปัญหาของเรานี่คือเป็นปัญหาระดับชาตินะของแมนยูก็คือการจบสกอร์นั่นเองนะคือเราไม่มีศูนย์หน้าจบสกอร์ไม่มีกองหน้าที่คอยทำสกอร์ให้เราสร้างโอกาสให้เราได้จบคือกระแสข่าวเบนจามินเซสโก้เนี่ยก็ มีมาเป็นเดือนแล้วนะ เป็นเดือนแล้วสำหรับ กองหน้ารายนี้ มันไม่ใช่แค่มีกับแมนยูนะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีกับอาร์เซนอลอะไรอย่างเงี้ย แล้วพออาร์เซนอลได้เกียวเคเลสไป เบนจามินเซสโก้ก็ตกมาเป็นข่าวกับแมนยู แล้วก็ มีนิวคาสเซิลนะครับ เข้ามาแจกด้วยเพราะว่ามีปัญหากับอเล็กซานเดอร์อิซักนะทำให้ชื่อของเบนจามินเซสโก้เนี่ยโอ้โหร้อนแรงใน หน้าสื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม นักข่าวหลายๆคนหลายๆ tier ยืนยันกันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ย พร้อมแล้วที่จะ ย้ายมาอังกฤษนะครับ แล้วก็มาร่วมทีมกับปีศาจแดง manchesterunited ของเรานะ ก็ดีใจกับเด็กผีทุกคนด้วยนะที่ได้กองหน้ารายใหม่ละ ไม่ต้องปวดหัวกับ กองหน้าคนเดิม แบบเดิม แล้วก็ ไม่ต้องมาปวดหัวกับกองหน้าคนเดิมแบบเดิมนะ จริงๆเราควรจะมีกองหน้าพร้อมใช้มืออาชีพแบบนี้ มาใช้ตั้งนานแล้วแหละนะครับ แต่ว่า ด้วยการบริหารทีมของ บอร์ดชุดเก่านะทำให้ แม่งแบบ เละเทะอะคือเราสามารถซื้อกองหน้าที่โปรไฟล์ดี พร้อมจะทำงาน ร่วมงานกับโค้ชอะไรเงี้ยพร้อม แต่ว่าคือ2ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหากับการจบสกอร์ของกองหน้าของปีกของแนวรุกของเรานะทำให้ตลาดเนี้ยเป็นตลาดที่เราจะต้องเสริมในจุดที่เราบกพร่องไป และคือจุดนี้ก็คือกองหน้าหน้าเป้าอะไรนี้นะครับ หลังจากที่อโมริมนะพลาดเตรียมดีแลบแล้วโยเคเลสไปแล้วอิคิติเก้ไปแล้ว มันก็ ไม่มีตัวเลือกอื่นนะ มันก็จะเหลือแต่เบนจามินเซสโก้ใช่ไหมมีวัตกินเข้ามาแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนิโคลัสแจ็คสัน ตัวนี้มาไงก็ไม่รู้ นะครับ แล้วก็ เอาฮาถ้าจะเอาฮาอีกก็เจมี่วาร์ดี้อะไรอย่างเงี้ย มีข่าวกับกองหน้าหลายตัวที่เป็นข่าวกับแมนยูนะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็มาจบที่เบนจามินเซสโก้นั่นแหละ ซึ่งผมคิดว่า ในการเดินดีลครั้งเนี้ยบอร์ดประเมินมาดีแล้ว เพราะว่านอกจากตัวเลือกที่มันเหลือน้อยลงนะ แล้วก็ ตลาดที่มันจะปิดอ่ะ แล้วก็ศักยภาพผู้เล่นอ่ะ ผมคิดว่าเบนจามินเซสโก้ถ้ามาเล่นกับแมนยูอ่ะ มันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กฝึกเด็กอะไรแล้วเอามาเล่นมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะล่ะ ผลงานมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเบนจามินเซสโก้อ่ะ ทำอะไรไว้กับ ลีกเยอรมันไว้บ้างนะครับก็หมายถึงผลงานนะหมายถึงผลงานดีอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ คิดว่าบอร์ดประเมินแล้ว หลายๆคนน่ะมองว่า คือก็มีข่าวนะว่าอโมริมอยากจะได้ผู้เล่น อังกฤษที่ค้าแข้งอยู่ในลีกอังกฤษเอามาใช้ เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาปรับตัว แต่ว่า โดยธรรมชาติของแมนยูอ่ะ มันจะซื้อใครทั้งทีอ่ะ มันต้องซื้อแล้วก็ Impact ต่อภาพลักษณ์ของทีม แล้วก็มีเงินอ่ะมีเงินซื้ออ่ะ ถ้าเกิดผู้เล่นในลีกอังกฤษที่ ดูแล้วไม่คุ้มค่าที่จะซื้อมา มันก็ไม่เอาเว้ย สโมสรอ่ะ สโมสรแมนยูอ่ะ คือมันยอมไปซื้อนักเตะต่างลีกเพื่อเอามาใช้อ่ะ ส่วนตัวนะคิดว่านักเตะต่างลีกอ่ะมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่า มันก็ความได้เปรียบอ่ะ มันจะไม่ได้เปรียบมากเท่าผู้เล่นที่เคยค้าแข้งในลีกอังกฤษแล้ว ทีเนี้ยมันก็ต้องมาดูกันอีกว่า มันจะปรับจูนกันยังไงนะครับนักเตะต่างลีกนะครับ ซึ่งผมมองว่า ไอ้นักเตะต่างลีกที่เข้ามาส่วนใหญ่ของเราอ่ะ มันก็หลายคนนะที่มันก็ ไปกันได้นะครับแล้วก็ คือซีซั่นนี้มันก็จะสามารถยกระดับตัวเองอ่ะ ทำผลงานได้ดีกว่าเดิมได้ผมว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ผมว่าเบนจามินเซสโก้ แนวโน้มอ่ะมันก็น่าจะไปได้กับในลีกอังกฤษนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงหรอก อย่าเพิ่งไป panic อะไรเงี้ยรอดูไป รอดูผลงานรอดูสถานการณ์อะไรกันไปก่อนนะครับสำหรับดีลนี้นะ สำหรับดีลเบนจามินเซสโก้นะผมก็ได้ตามมาตั้งแต่ ครึ่งฤดูกาล หลังอ่ะ คือ เมื่ออะไรมันบอกแล้วว่าแบบ เฮ้ยกองหน้าเรามีปัญหาว่ะแนวรุกเรามีปัญหาว่ะ ซีซั่นต่อไปเราจะหาใครมา หนึ่งในนักเตะที่ผมมองไว้เก็งไว้ก็คือเบนจามินเซสโก้ครับ เบนจามินเซสโก้ จำได้ว่าตัวแรกเลย <laughs> ก็มีเลียมดีแลบเว้ยแล้วก็มีมาเตต้า แล้วก็คนสุดท้ายก็เป็นเบนจามินเซสโก้นะซึ่งก็ไม่คิดเหมือนกันว่า มันจะมาจริง นะครับ แล้วก็แบบตามข่าวเรื่อยมามีกระแสข่าวเรื่อยมาแต่ตลาด ซื้อขายรอบแรกอ่ะมันก็ไปทางอาร์เซนอลหมดนะเพราะว่า ข่าวว่าอาร์เซนอลสนใจอยากจะ เอาเบนจามินเซสโก้มานะครับซึ่ง ตอนนั้นก็ อ่ะเนื้อหาข่าวไปทางอาร์เซนอลเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรใช่ป่ะแต่พอ เฮ้ยอาร์เซนอลแม่งตกลงกันกับเกียวเคเลสแล้วอ่ะทีเนี้ย เบนจามินเซสโก้อ่ะ ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะเพราะว่า หนึ่งอายุน้อยด้วยแล้วก็คือทำผลงานได้สม่ำเสมออันเนี้ย ตลาดเนี้ยคือ การมีทีมที่สนใจอยากจะดึงตัวนักเตะไปอ่ะคือมันต้องไปตั้งแต่ตลาดนี้แล้วเว้ย มันจะแบบมัวลีลาอยู่กับไลป์ซิกไม่ได้แล้วเพราะว่านี่คือ wave อาจจะ wave ดี wave สุดท้ายแล้ว ที่มันอาจจะมีโอกาสนะนักเตะมันจะต้องคว้าไว้อะ ยังไงอ่ะถ้าเกิดมีสโมสรใหญ่ติดต่อไปอ่ะมันก็ควรจะไปเว้ยไม่ปล่อยโอกาสแล้วก็แต่นี่คือ มันแปลกตรงที่อะไรรู้ป่ะมันแปลกตรงที่ ไม่ตอบรับกับอาร์เซนอลอ่ะ แปลกไหม แปลกไหมทีมระดับอาร์เซนอลนะเว้ย แต่ว่า ทีเนี้ยมันก็น่าสงสัยนะว่า อาจจะ เอ๊ะ มีเสียงกระซิบอะไรหรือเปล่านะ <laughs> อาจจะแบบมีพายกระซิบบอกเฮ้ย เซสโก้อย่าไปเลยอะไรเงี้ยมากับเราดีกว่านะ เสียงนี้อาจจะเป็นคริสโตเฟอร์วิเวลก็ได้นะ <laughs> ไปบอกนักเตะให้แบบเฮ้ยรอแมนยูก่อนอะไรเงี้ย เพราะตอนนั้นแมนยูก็ยัง เดินดีลเอ็มโบโมไม่จบใช่ปะล่ะ นั่นแหละ อาจจะเป็นได้นะ <laughs> ก็ผมก็ตามข่าวมานะ จนแบบอาร์เซนอลได้โยเกเลสไปใช่ป่ะ ทีเนี้ยแมนยูก็แบบมีข่าวมั่วอยู่พักนึงอ่ะโอ้โหมีคีติเก้บ้าง มีไปวลาโฮวิชบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีไปนิโคลัสแจ็กสันรวมถึง นักเตะฟรีเอเย่นอย่าง อะไรนะเจมี่วาร์ดี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ เป็นกระแสข่าวที่แม่งโคตรเป๋เลย แต่พอคีติเก้ลงกับ ลิเวอร์พูลแล้วใช่ไหม ทีเนี้ยอิซักก็มามีปัญหาอีก ทีนี้ก็เหลือเบนจามินเซสโก้แล้วที่เป็นกระแสข่าวแล้วก็วัตกิน ผมก็ตามมาแม่งแบบเลือกไม่ถูกนะแต่ละคนแม่งก็แบบ พออิคิติเก้ลงเอยกับลิเวอร์พูลใช่ป่ะ มันก็จะเหลือกระแสข่าว <laughs> นิโคลัสแจ็คสันแล้วก็ วัตกินแล้วก็เซสโก้ เป็นอย่างเงี้ย3ตัวแล้ว มันไม่มีคู่แข่งเลยอ่ะแล้วพอนิวคาสเซิลน่ะ แตกหักกับ อิซักเนี่ย เฮ้ยแม่งกลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาเลยนะเว้ยเพราะว่าแมนยูแม่งได้รับผลกระทบอ่ะ นั่นแหละแล้วมันก็ ส่งผลให้ แมนยูอ่ะถ้าจะเอาเซสโก้จริงๆอ่ะแม่งก็ต้องเดินดีลรีบเดินดีลเว้ยจะเห็นว่าหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะแมนยูเดินดีลไวมากสำหรับเซสโก้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังเลยว่าแบบดีลเนี้ยมันเดินมายังไงนะก็ เดี๋ยวจะเริ่มเลย อ่ะหนึ่งนะครับด่วน ด่วนแมนยูติดต่อเอเย่นเซสโก้แล้วรายงานจาก ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะก็ รายงานว่า manchesterunited ได้ติดต่อสอบถามเงื่อนไขการย้ายทีมกับเอเย่นของเบนจามินเซสโก้กองหน้าดาวรุ่งแล้วนะครับ ขณะที่นิวคาสเซิลได้นำเสนอโปรเจกต์ของสโมสรให้เซสโก้พิจารณาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และพร้อมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการหากว่านักเตะสนใจ อันนี้คือของอาทิตย์ที่แล้วนะ แล้วต่อมา manchesterunited และนิวคาสเซิลได้ยื่นข้อเสนอทางการเงินและแผนงานต่อเบนจามินเซสโก้แล้ว ขณะนี้การตัดสินใจส่วนใหญ่อยู่ที่ตัวนักเตะและทีมงานของเขา ข้อเสนออย่างเป็นทางการคาดว่าจะถูกยื่นต่อสโมสร RB ไลป์ซิก หลังจากที่มีการตกลงด้วยวาจา จากเปติโกนะ ซึ่งอันนี้ก็คือหมายความว่าแมนยูเราอ่ะ คุยกับนักเตะเรียบร้อยแล้วแหละ เรื่องแผนงานโปรเจกต์แล้วก็ค่าเหนื่อยค่าตอบแทน แล้วก็อะไรอะไรสัญญาเงื่อนไขอะไรต่อมีอะไรนั่นแหละ แล้วก็คือการที่จะคุยเนี่ย ถ้าคุยกับนักเตะเรียบร้อยแล้วอ่ะ การจะไปคุยกับสโมสรนะมันก็ง่ายแล้วแหละ ถ้าสโมสรเขาพร้อมที่จะปล่อยนะ นี่ก็คือเป็นความคืบหน้านะครับ ที่แมนยูเราเดินดิว แล้วก็ อีกข่าวหนึ่ง วงในของไลป์ซิกยืนยันว่าเบนจามินเซสโก้พร้อมตกลงย้ายมาแมนยูหากสโมสรสามารถตกลงกับไลป์ซิกเรื่องค่าตัวสำเร็จนะครับ อันนี้ก็ วงในนะครับ เป็น กีโดเชฟเฟอร์นะครับผมก็ เชื่อได้นะ เชื่อได้ นั่นแหละครับ อันนี้เป็นความคืบหน้า ตอนแรกที่ผมอ่านข่าวนี้คือรู้สึกว่า หรือว่า <laughs> ในใจแม่คือ หรือว่าจะเป็นตัวนี้วะ หรือว่าวะ เพราะว่า ถ้าเป็นข่าวกับนักเตะที่แม่งไม่สนใจจะมาทีมเราอ่ะแม่งจะเป็นอีก feel นึงเว้ย มันจะเป็น feel เหมือนแบบ แมนยูไป ยื่นข้อเสนอไปคุยกับเอเย่นแต่นักเตะยังไม่ได้ ให้คำตอบอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย พอมาอีกทีแม่งนักเตะแม่งไปอีกทีนึงแล้ว อย่างกรณีเกียวเกเรสอะไรเงี้ย อย่างอิกิติเก้อะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ได้มีใจอ่ะ มันก็จะไม่มีสัญญาณอะไรเลยเว้ย แต่เนี่ยเซสโก้อ่ะ ชัดเจน ชัดแจ๋ว นะครับ แจ่มเลย นะครับ 6G เลยนะ สัญญาณเนี่ย มันเริ่มเข้มขึ้นแล้ว 2-3 วันนี้ข่าวต่อมา แมนยู มีรายงานว่า แมนยูไนเต็ดได้ติดต่อโดยตรงไปยังไลป์ซิก ในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เพื่อเจรจากันอย่างเป็นรูปธรรมนะ ซื้อเบนจามินเซสโก้ จากนั้นมีการแนะนำให้สองฝ่ายพบปะกันแบบซึ่งซึ่งหน้าจะได้ง่ายและชัดเจนมากขึ้นในการพูดคุยอะไรเงี้ย อันนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเลยนะ ก็ชัดเจนแล้วแหละ มาขนาดนี้แล้วคือ แมนยูเอาแน่ตัวเนี้ย ตอนแรกก็แบบ สองใจแม่งวัตกินดีเปล่าวะหรือว่าเซสโก้ดีอะไรเงี้ย แต่วัตกินมัน วิลล่ามันก็จะไม่ขายไง ถ้าขายมันก็โกงอ่ะ โกงแน่นอน อย่างน้อยอ่ะ 60 ล้านปอนด์ น่าจะโดนราคานี้ เพราะว่าถ้า ปกติแค่50 40อ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ แต่วิลล่ามันไม่ขายไงก็จะโดนชาร์จไปอีก10 ล้านอ่ะ ต่อมานะครับสกายสปอร์ตดีแล้วก็เฟอร์เรนเพเทนเบิร์ก รายงานว่า manchesterunited ได้เจรจาอย่างเป็นรูปธรรมกับเบนจามินเซสโก ระหว่างการเข้าค่ายฝึกซ้อมของ RB Leipzig นะ และในสถานที่จริงตามที่ได้รายงานไป มีความรู้สึกว่าเบนจามินเซสโกเนี่ย ได้ตกลงเลือกแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับ เลือก แล้ว คือก็ยังบอกว่ามีตัวเลือกอื่นอีกนะ แต่ว่าเซสโก้เลือกแมนยู นะครับแล้วก็คริสโตเฟอร์วิเวล กระตือรือร้นอย่างมากที่จะพาเชสโก้เข้ามาใน ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับคือตัวแทนของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ ยังอยู่ในสถานที่เพื่อหารือถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเซสโก้นะแล้วก็กำลังดำเนินการเจรจาอยู่ การตัดสินใจเนี่ยก็จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ ซึ่ง นี่แหละคือความคืบหน้าที่แมนยูเราต้องไปไฟมา นั่นแหละ ต่อมานะฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็รายงานว่า แมนยูเนี่ยก็ได้ เสนอโอกาสให้กับ RB Leipzig นะในการ พ่วงนักเตะของแมนยูไนเต็ดเข้าไปด้วยในดีลของ เบนจามินเซสโก้นะ คนคนนั้นก็คือ ใคร <laughs> ใครให้ทายว่าใคร คนคนนั้นก็คือ ลาสมุส ฮอยลุนครับผม คือนอกจากนี้เนี่ยสื่อก็ยังระบุเพิ่มเติมว่าลาสมุส ฮอยลุนเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะนะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ย คือนอกจากนี้เนี่ยสื่อก็ยังระบุเพิ่มเติมว่าลาสมุส ฮอยลุนเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะของแมนยูนะครับ ที่เป็นเป้าหมายของไลป์ซิกเหมือนกัน แล้วก็แต่เจ้าตัวเนี่ยยังยืนยันนะว่าอยากจะอยู่ปีศาจแดงต่อไป คือ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าจริงไหมวะ จริงไหมวะ จริงไหม แต่ว่าถ้าฮอยลุนไปเนี่ย นั่นก็น่าสงสารนะเว้ย ใจมันอยากอยู่แมนยูอ่ะ แต่ว่า ในมุมนึงอ่ะ มันก็ เฮ้ยมันเป็นนักเตะของบอร์ดเก่าที่ซื้อมันมาเว้ย มันเป็นความผิดพลาดของบอร์ดเก่าที่ตัดสินใจเอามันมา แต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดมันนะ ต้องบอกงี้ มันไม่ใช่ความผิดของมัน คือ การได้มาแมนยูอ่ะแม่งเป็นอะไรที่โคตรดีที่สุดในชีวิตของมันแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นผลงานตลอดระยะเวลา2ปีอ่ะที่มัน โชว์ฟอร์มไม่ได้ นะครับ มันก็ บอร์ดอ่ะมันก็ บอร์ดยุคปัจจุบันเนี่ย ก็เลยต้องพิจารณา แล้วก็พยายามจะ เลือกทางหาทางเลือกที่ดีที่สุดอ่ะให้นักเตะ ก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของดีล ก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของดีลเบนจามินเซสโก้นะ ผมว่า มันก็ต้องคิดอ่ะ ส่วนตัวแอบเสียดายนะ ตลอด2ปีที่อยู่กันมาเนี่ย <laughs> คือมันยังเด็กอ่ะ ซื้อมาก็ไม่ควรซื้อมาในราคาเท่านั้นอ่ะ มันแพงมากเลยเว้ย 70 ใช่ไหม 70 ล้านปอนด์อ่ะ ล้านปอนด์หรือล้านยูโรนั่นแหละ แพงมากกับนักเตะอายุเท่านั้น แล้วก็ ศักยภาพเท่านั้นเนี่ย มันควรจะเป็น ซื้อมาปั้นเป็นตัวสำรองก่อน เป็นตัวสำรองก่อน แต่ว่า ด้วยสถานการณ์ของแมนยูตอนนั้นเนี่ย ที่แม่งพีโดก็ หนีไปซาอุ หน้าเป้าก็ไม่มีใครใช้เลย พอเอามาจริงอ่ะ มันก็ กดดัน แล้วก็ โชว์ผลงานไม่ออก มันทำให้นักเตะสูญเสียความมั่นใจไง แต่ว่าไอ้ฮอยลุนเนี่ยมันเป็นเด็กที่แบบ ดูแลร่างกายดีมาก นะ แล้วก็มีทัศนคติที่ดี แต่ว่านั่นแหละครับ เรื่องผลงานเนี่ยมันบอร์ดเขาก็ต้องประเมินอ่ะ ส่วนตัวอยากให้อยู่นะ อยากให้อยู่แบบ เสียดายอ่ะสงสาร นะครับ ก็ขอให้มันไม่จริงนะเรื่องเนี้ย คือ ยังไงอ่ะแมนยูก็ต้องมีตัวหน้ากองหน้าให้เราเลือก คือจะเอาเซสโก้สลับกับเซิร์กซีอ่ะ มันจะพอไหมอ่ะ มันไม่พอหรอก ขนาดฤดูกาลที่แล้วอ่ะ หน้า3ตัว ฮอยลุน เซิร์กซี ชิโดอ่ะ มันยังไม่พอใช้เลย เซิร์กซีแม่งก็เจ็บ ชิโดแม่งก็ ยังดิบเกิน ก็มีแต่ฮอยลุนนั่นแหละที่แบบ ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ คือมันดูแลสภาพร่างกายของมันดีมากเลยนะ ทำให้แบบ แมนยูเราไม่ต้องห่วงเลยว่าจะขาดหน้าเป้า ในเกมนัดนั้น เรื่องนี้ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับสำหรับ ดีล ของเซสโก้นะครับในกรณีของราสมุสฮอยลุนนะครับผม มาคุยกันเรื่องนักเตะของ RB Leipzig เนี่ยที่ปั้นแล้วก็ มีแววนะ จน ได้ย้ายทีมก็มีหลายคนนะครับอย่างเช่นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับผมของเชลซีนะแล้วก็ ดาโยอุปาเมกาโน่นะ ยูซุฟโอเซน จอสโกกวาดิโอ แล้วก็โดมินิกโซบอสไลอันนี้ชื่อคุ้นมากเลย นะครับตีโมแวนเนอร์ ดานี่โอโม อิบราฮิมาโกนาเต้ แล้วก็มาเซลซาบิเซอร์ ก็เหล่านี้แหละคือผลผลิตของ RB Leipzig นะ ก็คือ ไลป์ซิกเนี่ยเป็นสโมสรที่แบบ ปั้นนักเตะเก่งมากทีมหนึ่งเลย ก็อาจจะเป็น ทางที่ดีนะที่ฮอยลุนจะได้ไปชุบตัวใหม่กับไลป์ซิกนะแล้วก็อาจจะแจ้งเกิดถือกำเนิดใหม่กับไลป์ซิกก็เป็นได้นะครับถ้าน้องมันได้ไปนะ เดี๋ยว 2-3 วันเนี้ย อาทิตย์เนี้ยก็จะมีความชัดเจนอะไรมากขึ้นนะเลยสำหรับของเซสโก้นะครับเพราะว่าการ ย้ายทีมอ่ะมันไม่ใช่ อยู่ดีนักเตะไม่จะตกลงย้ายกันก็ย้ายง่ายๆเลยนะ การย้ายแต่ละทีมมันก็เหมือนการย้ายบ้านอ่ะย้ายครอบครัว บางคนมีลูกมีภรรยาอย่างเงี้ยก็ต้อง ตามย้ายมา สมมติถ้าย้ายมาอังกฤษก็ต้องย้ายมาอยู่อังกฤษด้วยมาเข้าโรงเรียนที่อังกฤษหาลู่หาทางอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีผลกระทบเยอะนะครับก็ต้องให้เวลาเหมือนกันนะสำหรับดีลของเบนจามินเซสโก้นะเด็กผีแล้วก็ดีใจไม่ต้องกักกันแล้วนะครับผมดีใจแบบ สุดเหวี่ยงได้เลย ไปคุยโม้ได้เลยว่ากูได้กองหน้าแล้วเว้ย ทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะด้านล่างใต้คลิปได้เลยแล้วก็ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ